เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ตอนบ่ายๆครับ ผมใส่นกถิ่มไว้ต้นปีบต้นนั้นครับ พู้นนะครับพี่น้อง ต้นปีบต้นพู้นครับ ได้ยินแต่เสียงนกเรียกครับ แต่เห็นนกป่าบินออกตัวหนึ่งครับ ผมก็บ่รู้ว่าเหยียบบ่เหยียบครับ ผมอยู่เทิงบ้านครับ เฮ็ดงานอยู่ครับ บ้านผมอยู่พู้นครับ เอามาหัดไว้เนาะพี่น้องเนาะ พู้นล่ะครับ ต้นปีบครับ ตีนเขาคือเก่าครับ พู้นครับ เขาครับ เขารอบบ้านเลยครับ ฟ้าแจ่มใสครับพี่น้อง ผมก็บ่กล้าเข้าไปเบิ่งครับ ว่ามันเหยียบบ่เหยียบครับ ก็แป๊บเดียวพี่น้อง ผมลงมาใส่ไว้ ผมได้ยินเสียงนกเขามันขัน เอาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เผื่อหมานครับ หมวกก็บ่ได้เอามาครับ เสื้อแขนยาวก็บ่ได้เอามา ฮ้อนก็ฮ้อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง บินออกก็บินนะครับ เดี๋ยวมันก็เข้าใหม่ครับ แต่ผมได้ยินนกผมคูตัวเดียวอย่างเดียวเลยครับ หาเบิ่งครับพี่น้อง สิหมานบ่ ส่องเบิ่งก่อนครับพี่น้อง มันบ่เห็นครับ ถ้าเข้าก็น่าเหยียบครับ ผมใส่อย่างดีเลยครับ ไปเบิ่งเลยเนาะ เป็นจั่งใดก็เป็นครับ โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ป่าข้าวโพดครับ โอ้ย โอ้ เรียบร้อยครับ นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอานกลงแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับ มีไผจับกล้องให้ครับ มาผู้เดียวครับ ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ เจ้าด่างครับ นกหัดครับ นกหัดครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเอานกออกก่อนด้วยครับ นกใหม่ครับ มันดิ้นครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ สวยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ เจ้าด่างครับ เอาอีกแล้วครับ นกหัดครับ ลูกผสมป่าครับ ทำนองใช้ได้เลยครับ บ่เร็ว พอ 10 นาทีอะครับ พอผมใส่แล้ว ผมก็ย่างขึ้นไปเฮือน กำลังสิทาสีก็ได้ยินเสียงนกต่อเรียก ปล่อยเขาลมสองเทื่อ ผมก็ย่างลงมาก็พอดีเลย นกคูสองสามงวดก็เงียบ ได้ยินแต่เสียงนกต่อเรียก ผมเลยมาเบิ่งครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง งามๆ ครับ แจ่มๆ ครับ งามๆ ครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สองทางครับ โอเคครับพี่น้อง มันๆ ครับ